ไหนดูทางทิศตะวันออกสิ ว่าท้องฟ้าเป็นไงอู้ทางนี้ท้องฟ้าสีนี้ล่ะ อุ้ยทางนี้ก็มีดวงดาว มีดวงดาว สวยงามมากเลย ดวงจันทร์ครึ่งเสี้ยว ดวงจันทร์ครึ่งเสี้ยวนะคะเพื่อนๆ ดวงจันทร์และก็เห็นทั้งดวงดาวนะคะวันนี้ โอง มีก้อนเมฆเล็กๆเหมือนเห็ดออกอ่ะเพื่อนๆ เหมือนมากเลย ตก จากท้องฟ้าไปแล้วนะคะ ตะวันทอแสง สีครามสวยงามหนูเห็นดวงดาวด้วย มีดวงดาวด้วย ก้อนเมฆ สีขาวพุยสวยงามมากเลยจ้าเพื่อนๆจ้า ดวงจันทร์และก็เห็นทั้งดวงดาวนะคะวันนี้ มากเลยนะคะ ท้องฟ้าบ้านยายละเอียดมื้อนี้ได้อค่ะเด้อเพื่อนๆจ้า พามาชมบรรยากาศท้องฟ้า ก้อนเมฆ สีขาวพุยสวยงามมากเลยจ้าเพื่อนๆจ้า เลย ดวงจันทร์ครึ่งเสี้ยว ดวงจันทร์ครึ่งเสี้ยวนะคะเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆจ๋า พามาชมท้องฟ้าบ้านยายละเอียดนะคะวันนี้ ท้องฟ้า ปลอดโปร่ง ไหนดูทางทิศตะวันออกสิ ว่าท้องฟ้าเป็นไงอู้ทางนี้ท้องฟ้าสี ขอจบไว้แค่นี้นะคะเพื่อนๆจ้า บ๊ายบายจ้า เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะนี่ล่ะ อุ้ยทางนี้ก็มีดวงดาว มีดวงดาว สวยงามมากจ้า ตะวันก็ทอแสง สีแดง ตะวันทอแสงนะคะเพื่อนๆท้องฟ้าปลอดโปร่ง จ้า ตะวันก็ทอแสงนี่ล่ะ อุ้ยทางนี้ก็มีดวงดาว มีดวงดาว สวยงามมากก่อนเมฆ ปุยขาวกับท้องฟ้าสีฟ้า สวยงามมากๆค่ะเพื่อนๆโอแสง ลงไปแล้วตะวันอ่อนแรงลงไปแล้วนะคะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆจ๋า พามาชมท้องฟ้าบ้านยายละเอียดนะคะวันนี้ ท้องฟ้า ปลอดโปร่งแสง ลงไปแล้วตะวันอ่อนแรงลงไปแล้วนะคะเพื่อนๆ สีแดง ตะวันทอแสงนะคะเพื่อนๆท้องฟ้าปลอดโปร่ง ดวงจันทร์และก็เห็นทั้งดวงดาวนะคะวันนี้ มากเลยนะคะ ท้องฟ้าบ้านยายละเอียดมื้อนี้ได้อค่ะเด้อเพื่อนๆจ๋า พามาชมบรรยากาศท้องฟ้า มากเลยนะคะ ท้องฟ้าบ้านยายละเอียดมื้อนี้ได้อค่ะเด้อเพื่อนๆจ๋า พามาชมบรรยากาศท้องฟ้านี่ล่ะ อุ้ยทางนี้ก็มีดวงดาว มีดวงดาว สวยงามมาก เหมือนเห็ดออกนะคะเหมือนเห็ดออก ท้องฟ้าแบบนี้เหมือนจะแล้งนานนะคะเพื่อนๆเห็นทั้งดวงแสง ลงไปแล้วตะวันอ่อนแรงลงไปแล้วนะคะเพื่อนๆ นู่นดวงหนึ่งดวงดาวดวงหนึ่ง ทาง สีครามสวยงามหนูเห็นดวงดาวด้วย มีดวงดาวด้วย นู่นดวงหนึ่งดวงดาวดวงหนึ่ง ทางแสง ลงไปแล้วตะวันอ่อนแรงลงไปแล้วนะคะเพื่อนๆ กอดเมฆ สีขาวพุยสวยงามมากเลยจ้าเพื่อนๆจ้า ไหนดูทางทิศตะวันออกสิ ว่าท้องฟ้าเป็นไงอู้ทางนี้ท้องฟ้าสี ครามสวยงามหนูเห็นดวงดาวด้วย มีดวงดาวด้วย ท้องฟ้าปลอดโปร่ง ตะวันท ท้องฟ้าปลอดโปร่ง ตะวันท ไหนดูทางทิศตะวันออกสิ ว่าท้องฟ้าเป็นไงอู้ทางนี้ท้องฟ้าสี มากเลยนะคะ ท้องฟ้าบ้านยายละเอียดมื้อนี้ได้อค่ะเด้อเพื่อนๆจ๋า พามาชมบรรยากาศท้องฟ้า สีครามสวยงามหนูเห็นดวงดาวด้วย มีดวงดาวด้วย นี่ล่ะ อุ้ยทางนี้ก็มีดวงดาว มีดวงดาว สวยงามมาก ขอจบไว้แค่นี้นะคะเพื่อนๆจ้า บ๊ายบายจ้า เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก้อนเมฆ ปุยขาว กับท้องฟ้าสีฟ้า สวยงามมากๆค่ะเพื่อนๆ มีก้อนเมฆเล็กๆ เหมือนเห็ดออกอ่ะเพื่อนๆ เหมือนมากเลยจ้า ตะวันก็ทอแสง จ้า ตะวันก็ทอแสง ท้องฟ้าปลอดโปร่ง ตะวันทอ ไหนดูทางทิศตะวันออกสิ ว่าท้องฟ้าเป็นไงอู้ทางนี้ท้องฟ้าสี เหมือนเห็ดออกนะคะเหมือนเห็ดออก ท้องฟ้าแบบนี้เหมือนจะแล้งนานนะคะเพื่อนๆ เห็นทั้งดวง ก้อนเมฆ สีขาวพุยสวยงามมากเลยจ้าเพื่อนๆจ้า เลย ดวงจันทร์ครึ่งเสี้ยว ดวงจันทร์ครึ่งเสี้ยวนะคะเพื่อนๆ ท้องฟ้าปลอดโปร่ง ตะวันท ก้อนเมฆ สีขาวพุยสวยงามมากเลยจ้าเพื่อนๆจ้า นี่ล่ะ อุ้ยทางนี้ก็มีดวงดาว มีดวงดาว สวยงามมากนี้ล่ะ อุ้ยทางนี้ก็มีดวงดาว มีดวงดาว สวยงามมาก เหมือนเห็ดออกนะคะ เหมือนเห็ดออก ท้องฟ้าแบบนี้เหมือนจะแล้งนานนะคะเพื่อนๆ เห็นทั้งดวง มีก้อนเมฆเล็กๆ เหมือนเห็ดออกอ่ะเพื่อนๆ เหมือนมากเลย ตกจากท้องฟ้าไปแล้วนะคะ ตะวันทอแสง สีแดง ตะวันทอแสงนะคะ เพื่อนๆ ท้องฟ้าปลอดโปร่งมากเลยนะคะ ท้องฟ้าบ้านยายละเอียดมื้อนี้เด้อค่ะเด้อเพื่อนๆจ๋า พามาชมบรรยากาศท้องฟ้า สีครามสวยงาม หนูเห็นดวงดาวด้วย มีดวงดาวด้วยนะ มากเลยนะคะ ท้องฟ้าบ้านยายละเอียดมื้อนี้เด้อค่ะเด้อเพื่อนๆจ๋า พามาชมบรรยากาศท้องฟ้า ตกจากท้องฟ้าไปแล้วนะคะ ตะวัน